นานนี่ไง
โอ้แม่แรงน้ำมันรั่ว
เอาลงก่อนมา
นี่ครับกำลังจะขึ้นไหมฮะ ดูที่ว่าต้องทำไง
ลงขวา เอาเข้า
ต้องตั้งระดับแบบไหนครับ นี่เป็นเชสซีของ น่าจะเป็นไมตี้เอ็ก
จะได้ไหม ดังดังดังเอา
ยัง
มันก็พอยกไหวอยู่ นั่นแหละ ได้แล้ว
เราจะเชื่อแบบนี้
ฮะ
มีช่างต้องจบ
ได้เทีย
ยก
ว่าเอาทำกระป๋องเหล็กใส่น้ำมันสักแกลลอนหนึ่งไว้ข้างๆน้ำมันเยอะขึ้นดี
ยกหนักกว่านี้กัน อ๋อ
น้ำที่ร่วง
น้ำมันออก
ยกหนักแล้วน้ำมันมันย้อน
เป็นหมดลัง
จากสายตาไมครอนนะ
สายตาดีไหมนะถือ ปลอดน้ำนะ
ไอ้จนอะไรนะ ลูกค้าจนบอกว่าเขาดูรีวิวช่างต้นน่ะเขาจนจะทำรถอีแตนเองได้นะ
ทำไปเถอะ
บอกทำเลย
มันใช่ไหมไอ้ตัวเล็กนี่นะตั้นวกบ้าเลย
ต้นรีวิวจนจะทำรถเองได้นะ
ตกหลายทีอ่ะ
แต่จริงแกะตัวนี้วางกันเนาะ
อันใหญ่กับอันสั้นมันได้กันไหมล่ะ
ดูแลรอด้วย
ดีด บิดหน้าเหย อีกตั้งเยอะอ่ะ
นี่เยอะนี่แหละตรงนี้ เดี๋ยวเอาที่ อ่า
นี่ก็เป็น ของอะไรวะไมตี้เอ็ก
ตรง
นี่ห้ารู 5 ตัว อีกนิดนึง พอพอ พอ
มานะ ชนยังเพราะไอ้ตัวนี้มันขึ้นเพราะไม่แรง โอเค สันข้างไรข้างเกิดสัน อันนี้บ้านอ่ะ
เดะมาก่อน
เดี๋ยวเดะว่าเดะดะดะไป เดี๋ยวอย่างรถตาเนี่ย
โทรศัพท์นี่ ไปซื้อใหม่เดี๋ยวนี้แหละ
เงินเดือนออกแล้วเงินเดือน YouTube ออกแล้วเอ็นหมุนตัวนี้ลงเอาตัวนั้นขึ้น เดี๋ยวจะรอเอ็นเอาลงเพราะว่ามันต้องขึ้น ลงเท่ากัน เอ็น ลงไปจะเอาขึ้นไป พอกันพอกันพอพอพอ
อันนี้ใส่ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้เนาะ
เอ็นเอาขึ้น
ใส่ตรงไหนกัน
พอพอพอ
ใส่ตรงกลางเลย
โอ้บานไว้
ได้เลยได้เลย
ไป โอ้หมดมันได้เลย
แล้วอันนี้มันไม่โยกอย่างนี้นี่
ไม่เดี๋ยวเชื่อมติดเอาขาเอาเหล็กเชื่อมติดพื้น เชื่อมลงพื้นแบบนี้ คราวนี้มันก็
ใครมา
จะเคลื่อนแค่ทีเดียว ทำเสร็จแล้วเอาลงทีเดียวเลย
แต่
น้อง
เดี๋ยวจะตัดเหล็กมาเชื่อมตรงนี้ฮะ เชื่อม เหมือนคันนู้น มันจะได้ไม่โคงเคงโคงเคง เนี่ย ประมาณนี้แหละฮะ ตั้งได้แล้วก็เนี่ยเชื่อมได้เลย นี่ตั้งได้แล้วก็เชื่อมคานเนี่ย ในระดับคานนี่ครับ เอาทีละระดับไปฮะ ได้ระดับคานแล้วก็มาติดวางเกียร์ ไปเกียร์ไหนเนี่ย เกียร์นี่นะ เมื่อไรจะมีสองลูก เมื่อไรจะมีไอ้สองลูกอีก เมื่อไรจะมีเกียร์สองลูกอีก
ยังไม่มีลูกค้าเลย
ลูกเดียวก็วิ่งตับแตกอะ
แล้วเขาว่ากันจริงลูกเดียววิ่งดีกว่า
โอ้ใส่เกียร์จนอธิบายเขาไม่ถูกอะ
โอ้นะครับ วัดไอ้เท่ากันเลยเนี่ยใส่ตรงนี้ ก็นี่ครับอันดับแรกครับวันนี้ตั้งประหลอดให้มันได้ แนวยาวแนวขวางเนี่ย แล้วก็ ใส่เสาเนี่ยเสา ฮะ จะได้ยั่ว ก็ประมาณนี้ครับฝากกดติดตามด้วยสวัสดีครับ